สวัสดีค่ะ
ส่องโพสต์ล่าสุดสาระตั้มหลังได้รู้จักแจ็คกี้ แฮชแท็กเด็ดมาก แฟนๆลุ้นและเชียร์หนักมากเลยค่ะสำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของนางเอกสาวแจ็คกี้ชาเคอรีน หลังให้นักแสดงรุ่นพี่อย่างบีมาติกา ช่วยหาแฟนให้หน่อย พอไม่นานบีก็ได้พาไปดินเนอร์และแนะนำให้รู้จักกับไฮโซหมื่นล้านอย่างสาระตั้ม เพราะตรงสเปคแจ็คกี้ทุกอย่าง ตามที่เคยบอกว่าชอบผู้ชายผิวคล้ำ ดำแดดแบบพันธุ์ไทย ล่าสุดก็ทำแฟนๆฟินหนักมาก หลังสาระตั้ม ออกมาเผยภาพวัยเด็กพร้อมแคปชั่นเด็ดอย่าง การวิวัฒนาการก่อนจะมาเป็นดำแดดพันธุ์ไทย ทุกคนว่าไงครับ โตมาดีไหม หรือไม่น่าโต สุขสันต์วันเด็กครับทุกคน งานนี้ก็ทำแฟนๆจับตาเลยว่า เอ๊ะ คำในแฮชแท็กมันคุ้นๆนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนุ่มพันธุ์ไทยคนนี้จะโดนความน่ารักสดใสของแจ็คกี้ตกหรือยัง เพราะนอกจากจะเป็นคนสวยแล้วยังเป็นคนน่ารักอารมณ์ดี และทำให้คนรอบข้างยิ้มได้ตลอดด้วย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ